สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการนับเลขโดยใช้ลูกคิดนะคะ โดยการใช้ลูกคิดของคุณครูเหมียว แถวที่หนึ่งครูเหมียวจะเริ่มจากขวาสุดตรงนี้ แถวที่หนึ่งหลักหน่วย แถวที่สองหลักสิบ แถวที่สามหลักร้อยอ่าแถวที่สี่พันหมื่นแสนล้านนะคะ ข้างล่างจะมีสี่เม็ด ข้างบนจะมีหนึ่งเม็ด แถวล่างครูเหมียวจะใช้นิ้วโป้งเนี่ยปัดขึ้นปัดลงนะคะ ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ใช้สำหรับเม็ดบน เม็ดบนมีค่าเท่ากับเลขห้านะคะ โอเค การเซตศูนย์ก็หลังเล็บปัดขึ้นไปเบาๆอ่าข้างล่างก็ลงมาแบบนี้ อันนี้เรียกว่าเซตศูนย์นะคะ มือนึงเกาะดินสอที่เราถนัดโผล่มาสองนิ้วโป้งกับชี้อ่าพร้อมแล้วดูนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยเนาะอ่าเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เซต ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เซต สิบ มีหนึ่งกับศูนย์เห็นไหมคะ ต่อไป สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เซต สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เซต ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เซต สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ เซต สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า เซต สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เซต สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เซต เซต ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ เห็นไหมคะ ต่อ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เซต ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เซต หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ เซต หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เซต เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เซต เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เซต แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ เซต แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เซต เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เซต เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เซต เซต หนึ่งร้อย นะคะ ลองฝึกดู ฝึกนับบ่อยๆนะคะ ให้เราคล่องกับค่าสัญลักษณ์ลูกคิด แล้วก็ค่อยไปฝึกตามคลิปต่อไปนะคะ ใน YouTube ครูเหมียวจะลงตั้งแต่การนับไปจนถึงการคิด โดยใช้สูตรจินตคณิตครบทุกสูตรนะคะ ฝากกดกระดิ่งกดติดตาม กดสับตะไคร้ให้ครูเหมียวด้วยนะคะ